เวลานี้ผมจะ รออยู่บนรถเมล์นะครับ มีรถเมล์สองแบบให้เลือกนะครับ ถ้าอยากถ้าอยากไปทางด่วนขึ้นทางด่วนก็ต้องมารอข้างหน้า
อะไรออกไม่ออกบอกว่า
ข้างหน้านะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเบอร์รถพิเศษได้ค่ะ
แต่อันนี้ผมขึ้นมาทางรถธรรมดาเพื่อจะไปสำรวจเส้นทางว่าลงทางไหนมั่ง อ่าอันนี้รถไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะครับ ที่ผมขึ้นนี่นะครับ เป็นรถ รถเซ็นทรัลฟรีเหมือนกันรถแอร์เหมือนกัน แต่ว่า เอ่อ หมายความว่าเดินเดินผ่านพื้นราบเขาไม่ได้ขึ้นทางด่วน เดินทางมันเดินเดินทางปกติ เอ่อ อันนี้เวลานี้กำลังออกจากสถานี อภิวัฒน์นะครับ หรือว่าสถานีบางซื่อนั่นแหละ แต่ที่เขาเปลี่ยนใหม่เป็นสถานีอภิวัฒน์แล้ว
ไม่ค่อยเดี๋ยวทางคนเดี๋ยวพี่อ้อยทำให้
รถคันนี้ที่ผม ขึ้นนี่จะเป็นรถ
เออมันบานออกไปจริงๆอ่ะ
รถรถเดินทางธรรมดานะครับ เพื่อไปลงที่
เดี๋ยวตอนลงไปพี่อ้อย
เพื่อไปลงที่เอ่อตามป้ายรถเมล์ต่างๆ
เข้าไปหน่อยใช่ไหม
ว่าใครจะลงที่ไหนแบบยังไง
ลูกมันบางๆหน่อย
อันนี้มีให้เลือกสองแบบนะครับ
แกล้งเราด้วยผ่านไปเลย
อ่าเวลานี้กำลังออกจากสถานีกลางบางซื่อแล้ว
เดิน
หรือหรือว่าสถานีอภิวัฒน์แล้ว
ดีแล้วเราเปิดมา เออนี่ไงเฮ้ยเก็บไม่เป็นไรไปเห็นไหมล่ะเห็นไหมได้เห็นแล้ว เขาจะออกรอบสองวันนี้เขาออกรอบสามนะ
นี่ครับ
เขาบอกแล้วมาดังแล้วเพื่ออะไร
รถ รถเลี้ยวขวานะครับผม รถเลี้ยวขวา
โอ้ย
ออกมาจากสถานีกลางอภิวัฒน์รถเลี้ยวขวา
เพราะว่ามันแดงใช่ไหมธรรมดาเขาคุยกัน ไอ้บอกเขาจะเรียก บอกว่าจะเรียกกินเลย เขาไม่อยู่เรียกถูกก่อน จับด้วยนะคะจับด้วยระวังนะระวัง คอยนะตามเตะนะจ๊ะ
สถานีสถานีแรก
ข้างหลังก็ลงได้นะจ๊ะ
เจ้าพนักงานบอกว่าให้ลงที่สถานีสามเสน
คะจ๋า
รถธรรมดา
รถผ่าน
รถเซ็นพัสฟรี รถธรรมดา
ไม่ผ่านค่ะใช่
ไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะครับ
เขาจะจอดแค่
ว่าจะไม่เข้าในหัวลำโพงยายได้ได้เรียกแท็กซี่กลับ
ส ป้ายแรกคือสถานีสามเสน
ยายก็ต้องลงตามป้ายเนี่ยจ้ะเพราะหนูจอดเป็นจุดนะคะ ครับ
เดี๋ยวยายไปลงหัวลำโพงไปต่อแปดสิบห้า
คุณยายเขาจะเรียกเขา อ่าเขาบอกเขาไม่ไปเขาจะนั่งแท็กซี่อ่ะ
เอาเหรอ
อืม
ยายหิวข้าว
แท็กซี่ก็ต้องต่อตรงนี้ก็ได้ขอบคุณค่ะ
ไปต่อทางข้างหน้า
ได้ ลามาจ้าเก็บตัวได้เลย ขอบคุณจ้า
ป้ายที่สองโรงพยาบาลรามานะครับ
ขอบคุณครับ
จำไว้ครับผมจะมีสะพานอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินตรงไปนู่น ป้ายที่สามคือ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
ที่จอดรถยมราชนะครับ ป้ายที่สาม
จ้าสักครู่นะคะ ไปค่ะ
ป้ายสามคือที่จอดรถยมราช
จ๋าพันดำพันเราเหรอ ทำอย่างเป็นอย่าง ตั้งใจทำแต่ที่สั่ง
ป้ายสามที่จอดรถยมราชแล้วก็ตรงไปนะครับ
แต่ไม่ได้ วันเปิดนะ
รถจะเลี้ยวขวา
ไม่แปลงวันเลยมาเลย
เลี้ยวขวาทางซ้ายมือน่าจะเป็น
เปิดพามา
ที่ขายผลไม้
คน
ตลาดมหานาคครับผม ตรงนี้ครับที่ตลาดตลาดมหานาคตอนเช้านะครับ เวลานี้เช้าอยู่นะครับประมาณ เจ็ดนาฬิกา ตลาดมหานาคก็เป็นพวกขายผักขายผลไม้ ในกรุงเทพ ตลาดมหานาค เวลานี้ตอนเช้านะครับเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกานี่แหละ รถตรงไปนะครับรถอาจจะรถจะเลี้ยวขวานะครับ เอ้ยโทษที รถเลี้ยวซ้ายครับผมเพื่อจะตรงไปหัวลำโพงนะครับ
เพื่ออะไรรู้ป่ะ
ไอ้ตรงนี้เป็นคลองมหานาคนะครับผม
มันแย่ลงไม่ได้เลิกบ่อย
คลองมหานาค
ถ้าเลิกถ้าเลิกบ่อยก็
รถรถเลี้ยวซ้ายนะครับ
เพราะว่ามัน
รถเลี้ยวซ้ายก็จะตรงไป
ยังต้อง ต้องมาต้องถือว่า
หัวลำโพง
ถ้าเปลี่ยนกะ
ประมาณสองกิโลครับ
มาแต่ว่า
จากนี้ไปอีกสองกิโลนะครับจะถึงหัวลำโพง
เพราะคนป่วยอย่าง
จากมหานาค สะพานมหานาคถึงหัวลำโพงประมาณสองกิโลนะครับ เตรียมตัวลงเตรียมตัวลงนะครับใกล้ถึงหัวลำโพงแล้ว แถวคลองมหานาคเดี๋ยวนี้กำลังปรับปรุงเส้นทางฟุตบาทนะครับ เนี่ย กำลังปรับปรุงเส้นทางฟุตบาท ให้เดินสะดวกสบายแม่ค้าเขาขายขายของนะครับขายเสื้อผ้าขายอะไรกำลัง กำลัง
กินยงกินยาอะไรสักอย่าง
อะไรนึกไม่ออกฮะ กำลังจัดสถานที่ครับ ไว้ตั้งเสื้อผ้าขายเสื้อผ้าตอนเช้า
คือยกรู้อะ
เอ้ยไม่ใช่ครับ อาจจะเก็บอาจจะเก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้วครับผม เก็บตอนขายตอนกลางคืนครับผม เก็บหรือว่าติดตั้งก็ไม่รู้ไม่แน่ใจลืมไปแล้วเนี่ย แสดงว่าเขาขายตอนกลางคืนครับแล้วมาตอนเช้าเขาคงจะเก็บ เวลานี้กำลังเก็บเก็บของอยู่ครับ ขายเสื้อผ้าประมาณเที่ยงคืนนะครับถึงเช้า น่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดา เขาไม่ขาย ขายได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ครับผม เวลานี้คนกำลังไม่พ่อค้าแม่ขายกำลังจะเก็บ เก็บของครับผม วันนี้วันวันที่ผมมาในวันธรรมดานะครับ วันพฤหัสหรือวันพุธนี่แหละครับ เหลือประมาณอีกหนึ่งกิโลนะครับจะถึงหัวลำโพงครับผมเตรียมตัวนะครับ อันนี้ข้าม มาแล้ว เวลานี้เรากำลังอยู่ข้างๆคลองหลอด เอ้ยไม่ใช่โทษที ไอ้คลองกรุงเกษมครับผม ข้างคลองกรุงเกษมหัวลำโพงนะครับ เดี๋ยวประมาณอีกหนึ่งกิโลจะถึงสนามจะถึงหัวลำโพงแล้วครับผม รถจะ รถจะเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานนะครับ สะพานนพวงศ์นะครับผม ประมาณอีกประมาณ หนึ่ง ไม่ถึงกิโลครับถึงหัวลำโพงแล้ว เตรียมตัวนะครับผมเตรียมตัวครับ ครับผมรถเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปหัวลำโพง เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา รถเลี้ยวขวานะครับอันนี้ก็ตรงไปนะครับ ประมาณ ห้าร้อยเมตรถึงหัวลำโพงครับผม เตรียมตัวลงนะครับเตรียมตัวลง รถถึงที่หมายแล้วครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เอาไปที่รักที่รักไป
อืม ถึงหัวลำโพงแล้วครับผมใกล้ถึงแล้วครับ
รักไปเลย
ขายแปดสิบห้า
อีกห้าสิบเมตรถึงหัวลำโพงแล้ว
ยายจะไปพระรามสองเหรอ เดี๋ยวหนูจอดตรงเนี้ย
ครับผมถึงหัวลำโพงแล้วครับผม
ถ้าจะไปแท็กซี่ก็ตรงนี้เลย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับบุญช่วยแก้วใจบุญ
ถ้ารถเมล์ก็เดินย้อนกลับไปนิดนึงนะคะหัวลำโพงจ้า
ครับผม
เดินทางโชคดีค่ะค่ะคุณยายจะไปกันหมดแล้วกันเนี่ย
ถึงหัวลำโพงแล้วครับลงแล้วครับ
ยาย
ตรวจสอบสิ่งของก่อนนะคะ ลืมเจอกันที่
<laughs>
อ่ะยายอ่ะ ยายไปทางไหนมา
เออ เนี่ยถึงแล้วครับหัวลำโพงแล้วครับ ก็ขนลงลงแล้วครับลงมาแล้ว